สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนะครับช่างวาพาซ่อมจะพามาซ่อมเครื่องซักผ้าของยี่ห้อนะครับชาร์ปนะครับ สองถังนะครับขนาดสิบสองกิโลนะครับ ก็ ใช้งานมายาวนานนะครับ ตัวนี้ รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะลองเทสดูนะครับถังปั่นเขาไม่ทำงานนะครับถังปั่น ถังปั่นไม่ทำงานส่วนถังซัก ลูกค้าบอกว่าทำงานอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ลองเสียบปลั๊กดูนะครับผม ก็ ถ้า มีประโยชน์ก็อย่าลืมกด ให้กำลังใจกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดแจ้งเตือนให้ช่างวาพาซ่อมด้วยนะครับผมเดี๋ยวลองถัง ซักก่อนนะครับ ทำงานไหม ปลั๊กหลวมเปล่า อ๋อต้อง ทำไมเงียบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองปลั๊กก่อนครับปลั๊กน่าจะหลวมนะครับอ๋อตัวนี้ ตัวนี้อ๋อขอโทษครับตัวนี้มันเป็นเลือก ผ้าปกติผ้าบางนะครับเนาะ ตรงนี้ตัวนี้ อ๋อทำงานโอ้ เลือกผิดชีวิตเปลี่ยน ถังซักทำงานนะครับลืมดูนะ ถังซักทำงานปรับ โอเคนะครับเดี๋ยวลองถัง ถังปั่นนะครับปั่นปั่นปั่นมาดนะครับ เงียบ เงียบนะครับผมถังปั่นไม่ทำงานนะครับเงียบกิ๊บเลย เดี๋ยวผมจะลองเช็คดูสวิตช์นะครับ สวิตช์มานาน มันจะมีสวิตช์นะครับสวิตช์ เป็นสะพานไฟนะครับแล้วก็ถัดไปก็เป็นพวกสายอะไรหนูกงหนูกัดหนูแทะหรือเปล่านะครับลองลองดูนะครับผม เดี๋ยวลองใช้นะครับมือหมุนอยู่ไอ้มือหมุนดูนะครับว่า ไอ้ อ๋อมันฟรีนะครับมันฟรีแสดงว่าเบรกไม่ติดนะครับ เบรกไม่ติด เดี๋ยวเช็คดูสวิตช์นะครับตอนนี้ผมก็ได้แกะฝาหลังนะครับ แกะฝาหลังเป็นพวกสายฟงสายไฟนะครับ ไม่มีขาดนะครับ ปกตินะครับปกติ เบรกไม่ติดนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวจะแกะน็อตตัวนี้งัดฝาตัวนี้ออกมานะครับ ครับตอนนี้ผมได้แกะสวิตช์ไอ้แกะ แกะฝาครอบ ออกมานะฮะแล้วก็เช็คสวิตช์นะครับเป็นสวิตช์ ก็จะเป็นสวิตช์นะครับตัวนี้เป็นสะพานไฟไม่ใช่สวิตช์ครับเป็นสะพานไฟแตะเพื่อให้มอเตอร์ มีไฟไปเลี้ยงสองร้อยยี่สิบโวลต์แล้วก็ทำงานนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะลอง ตอนนี้ผมก็เสียบปลั๊กแล้วนะ เดี๋ยวลองดูกันนะปลั๊กปลั๊กน่าจะหลวมเปล่า ครับนะครับตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ ประกอบ ฝาครอบนี้กลับเข้า สู่ ถังถัง เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ เพราะว่าผมเช็คสวิตช์ไอเช็คสะพานไฟแล้วนะครับมันมีไฟมานะครับจ่ายให้มอเตอร์นะครับได้ยินเสียงงึกงึกงึกอยู่นะครับ แสดงว่าสะพานไฟไม่สกปรกนะครับ ผมก็เลยประกอบนะครับ ทีนี้นะครับ ก็มาดูข้างหลังเครื่องนะครับ ผม เช็คด้วยสายตานะครับ สายฟงสายไฟอะไรก็ไม่มีแมลงแทะไม่มีหนูแทะนะครับ เท่าที่ สังเกตดูนะครับ มันจะมีนะครับสายเบรกนะครับ สายเบรกของเครื่องนะครับมันขาดนะครับ มันขาด พอมันขาดปุ๊บนะครับมันทำให้เบรกมันติดนะครับ แต่เราใช้มือหมุน ผมใช้มือหมุนไอ้ถังสปรินนะครับมันไม่หนืดนะ แสดงว่าเบรกมันน่าจะติดนะครับที่แรกว่า เบรกไม่ติดนะครับ พอดูสายสายเบรกขาดก็ พอรู้แล้วนะครับเดี๋ยวลอง ลองลองไอ้ ลองใช้นะครับ อะไรก็ได้ครับ ดึงมาครับใช้ลวดหรือสายไฟ ดึงมานะครับ แล้วก็ลองเสียบปลั๊ก ลองปั่นดูนะครับว่า มอเตอร์เราเสียไหมมอเตอร์ ยังดีอยู่ไหมนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวก่อนทำการหยุดกล้องแป๊บหนึ่งครับมันจะนานนะครับ ครับผมตัวนี้ผมก็ได้ใช้ไอ้ไม้แขวนเสื้อนะครับ เป็นทำเป็นตะขอดึงเบรกมาแล้วก็โอ้ย สายนี้พับดูแตกเดี๋ยวนี้ ครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ได้ดึงเบรกมาละเสียบปลั๊กทดลองกันเลยนะครับว่ามันมอเตอร์มันดีอยู่ไหม ครับเสียบปลั๊กปุ๊บเลยนะครับ ตัวนี้ อ่าทำงานแล้วนะ มอเตอร์ไม่พังครับ แสดงว่าเบรกมันติดนะครับ พี่น้องเอ้ย เบรกมันติด ตอนนี้มาทำงานแล้ว แต่ทีนี้ นะครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็รู้แล้วว่า อาการเสียของมันนะครับ เบรกมันติดนะครับ ทีนี้นะครับ สายเบรกนี้มันมีขายนะครับ แต่ว่า มันต้องวัดขนาดนะครับ กว่าจะหาหาหาซื้อได้ครับ มันก็ไม่ยากหรอกครับ แต่ว่า โดยเครื่องที่มันใช้งานมาเป็นเวลายาวนานแล้ว เราจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ เบรก คือใช้หาหาลวดอะไรมามาดึงเบรกมันผูกติดกับอะไรก็ได้ครับ หรือว่า แต่ผมว่าผมจะลองทำ ดัดแปลงเป็นเส้นลวดนะครับ เส้นลวด ไม่รู้จะได้ไหมนี่ เส้นลวดตัวนี้มัน ค่อนข้างจะเส้นเล็กนะครับ แต่ว่าถ้าใช้เส้นลวดทั่วไป แทนจะได้ไหมนี่ แต่การ จริงๆเราเราไม่เราไม่ใส่ก็ได้นะครับเบรก ก็เวลาเปิดฝาแล้วมันก็ไม่ไม่มันไม่หยุดแค่นั้นเอง มันไม่เบรกเดี๋ยวมันก็หยุดเองนะครับ ส่วน ส่วน ยางปิดกั้นนะครับ ปิดเปิดน้ำแล้วก็ ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ ประกอบกลับคืนใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า ผม โอเค คลิปนี้ผมจะไม่เปลี่ยนแล้วนะ ผมจะ ผูกเบรกติดกับ ตัวตัวถังของมอเตอร์เลยครับ ให้มันใช้ใช้ใช้เส้นลวดนะครับ ผูกติดเลยนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับ คลิปนี้ผมผมว่านะครับ น่าจะจบเพียงแค่นี้นะครับ คลิปคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมให้กำลังใจของ ให้ผมด้วยนะครับ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมช่างวาพาซ่อมด้วยครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ผูกเบรกเสร็จเรียบร้อยผมจะทำการเทสเครื่องซักแล้วก็ปั่นดูนะครับ เออและอีกอย่างนะครับ อย่าลืมเช็คดูซีลนะครับ ซีล มันจะมีซีลอ่า มันจะมีซีลอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวตัวไอ้มันจะตรง ลงไปหาแกนซักอ่ะ มันจะมีซีลอยู่นะครับ ลองเอามือจับจับคลำคลำดูว่ามันมันฉีกไหมครับ แต่เท่าที่สังเกตด้วยตา ตาเปล่านะครับมันไม่มอเตอร์เราไม่มีไม่มีสนิมเกาะแสดงว่าซีลยังดีอยู่นะครับ เพราะว่าบางบางบางเครื่องนะครับที่ผมซ่อมมา ซีลมันแตกครับน้ำมันรั่วลงหามอเตอร์ทำให้มอเตอร์เสียหายนะครับ มอเตอร์ช็อตนะครับก็ ต้องได้เปลี่ยนมอเตอร์หรือว่าพันไดใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวก่อนนะ พูดแล้วก็เอามือคลำๆดูสิ ถ้ามี ถ้าถ้ามันมีแตกมันก็จะมีเราเอามือคลำๆดูมันก็จะมีรอยปรินะครับต้องเปลี่ยนซีลให้ เปลี่ยนซีลให้ลูกค้าด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่ไม่ไม่ฉีกนะครับ เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนครับ ซีลตัวไอซีลตัวนี้ครับเวลามัน เวลาเรา ที่ที่มันจะเสียหายก็หนึ่งนะครับเวลาเราใส่ผ้ามันไม่เสมอกันหรือว่าเรากด ผ้านะครับเรายัดผ้ามากเกินไปนะครับ จะทำให้ซีลตัวนี้ฉีกขาดง่ายนะครับ ในกรณีที่เราใส่ผ้ามันไม่สมดุลกันครับถังถังถังปั่นมันจะเหวี่ยงตุ้ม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 นี่ครับเนี่ยทำให้ซีลฉีกขาดง่ายนะครับก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ